FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมน้องน้ำเพชรนะคะ
อ้อน
ในช่องพังน้ำเพชรแสนซนนะคะ
รักอะไรมาอ้อนอะไรแต่เช้าเลยวันนี้คือดูครับเด็กน้อยอ้อนอ้อนอะไร
อ้อนพ่อใหญ่เลยนะคะพ่อไม่ได้มาเล่นด้วยนานนะคะ
อยากได้อะไร
นานแล้วค่ะพ่อไม่ได้มาเล่นด้วย
อยากได้อะไร อ้อนดีๆรักดีๆไม่เอารักดีๆไม่เอารักดีๆ เย้ อาเพชรอาเพชร มารักอะไร มารักอะไรตอนนี้โอ้ดูดิ อาเพชร คนจักรจี้ อ้อนอ้อนดีๆอ้อนแบบนี้ดี
อ้อน
มัน
โอ้
อะไรชอบคอเขาเนาะ
โอ้ยนี่นะ
รักตัว เดี๋ยวเอากล้วยให้เดี๋ยวเอากล้วยให้ รู้อยู่อ้อนกินกล้วยรู้ รู้แล้วว่าเพชรกินกล้วยเป็นพ่อเอามาป้อนอยู่ เอากล้วยก่อนนะ
ดูไอ้ที่มันกินกันแล้ว
เลยไง มาเพชรมาแล้วเพชร อะไร
อ้อนพ่อใหญ่เลยนะคะ
อยากเล่นน้ำ เพชรอยากเล่นน้ำ หาเพชรอยากเล่นน้ำนะ เอ๊ะอ้อนทั้งแม่ทั้งลูกเลยแม่ไหมมาอ้อนทั้งแม่ทั้งลูกเลย มาอ้อนทั้งแม่ทั้งลูกเลยโอ้
โอ้วันนี้อ้อนใหญ่เลยนะคะ คุณพ่อไม่ได้มาเล่นนะ
มาอ้อนอะไรนี่อยากได้อะไรก็ไม่ให้อ้อนหรอก เพชรอยากได้อะไร บอกพ่อก่อนบอกพ่อก่อน รักดีๆรักดีๆ อย่าใช้แรง เอ๊ะ
นะ
อาเพชรอยากจี้ อาเพชร อยากจี้ นี่เพชรอยากได้อะไรอยากได้อาบน้ำบ่เดี๋ยวพ่อให้อาบเด้อวันนี้เด้อ เพชรอยากได้อะไรอยากอาบน้ำ เอ๊ะ ให้อ้อนดีๆก่อนให้อ้อนอะไรคุณแม่ รักก่อนรักดีๆ อยากได้อะไรครับ หอมก่อนรักก่อน อะไรเยอะดู จับมือไว้เลยนะครับ ดู อยากได้อะไร อยากได้อะไรอยากฮะ ลิ้นไข่เนี่ยลิ้นไข่ลิ้นไข่ เดี๋ยวหนีก่อนลูก เดี๋ยวไหม เอ๊ะ อยากได้อะไร
บาส
เอ๊ะ ฮะ นั่งลง นั่งลงพ่อ โอ้ยอ่อนโอ้ยอ่อนโอ้ กลมสนับเลยว่ะ ก็มาเจ้านี่โดงแล้วนี่ป่านนี้ทิ้งตั้งโอ้โหแม่เจอเลยนี่ เอ๊ะ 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 อยากได้อะไร นั่งลงดีๆเออ เอออ่อนทำไมอ่อนสวยจังวันนี้อ่อนสวยจังทำไมอ่อนสวยจัง ทำไมอ่อนสวยจัง อยากได้อะไรอ่อนสวยจัง
โอ้คุณพ่อควาญไม่ได้มาเล่นด้วยนานนะคะอ้อนใหญ่เลยนะคะวันนี้ดูนะคะอ้อนนะคะอ๋อ
ฮะ ว่ะ มันไปเลย มันอ่อนเกิน ไม่ได้มา
ว่ามา
อ่อนอ่อนโอ้หนูอยากได้อะไรคะโอ้พ่อพูดเล่นหรือ เอาเพชรอยากได้อะไร เอ๊ะดู อันนี้ อันนี้ อยากได้อะไร นะ
อ๋ออยากนั่งทับ
ดู
มานั่ง
โอ้
โอ้
โอ้มันไม่ใช่ตัวเบาๆ มันไม่ใช่ตัวเดือนสองเดือนนะเพชรเอง4 เดือนแล้วทับอะไรพ่อ กับแบนนะเนาะหมูอ้วน ฮะ โอ้หมูอ้วน หอมก่อนหอมก่อน แก้มเหม็นยังเลย แก้มเหม็นยังเลย แก้มเหม็นจังเลย ฮะหอมก่อนไหนไหนหอม เหม็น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  แก้มใครเหม็น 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 ฮะ
ค่ะก่อนจะจบคลิปก็ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะในช่องพังน้ำเพชรแสนซนนะคะ
เอ๊ะ หนูอ่อนอยากเล่นน้ำ
อย่าลืมนะคะ
อ่อนอยากเล่นน้ำดูดู
อ้อนใหญ่เลยนะคะวัน
ดูดู ดูอ่อน รู้แล้วครับ
นี้อ้อนผิดปกติเลยนะคะ
พอรู้แล้วครับ พอรู้แล้วครับ พอรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ